สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ วันนี้พามาชมชะพลู ชะพลู บ้านเราเรียกผักอีเลิศนะคะ ผักอีเลิศหรือชะพลูแบบนี้นะคะเพื่อนๆ กินกับลาบกับต้มนะคะ ได้นะคะ กิน อ่ากับเมี่ยงนะคะ เมี่ยงคำก็ได้ด้วยนะคะ นี่ต้มใส่เนื้อนะคะ ใส่ออมนะคะ ออม ออมแกง ออมต้ม ออมเนื้อ ออมน่องงัวนะคะเพื่อนๆ กินกับลาบวัวนะคะ กินกับอาหารที่เป็นโปรตีนนะคะ ชะพลูมีสรรพคุณทางยาหลายอย่าง โดยเฉพาะในด้านการขับเสมหะ ช่วยย่อยอาหารและบำรุงธาตุ นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมและวิตามินเอสูงนะคะ เพื่อนๆ ชะพลูบ้านเฮานะคะ ใบผักอีเลิศนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะคะ และมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ปวดแขวนะคะ เพื่อน ปวดแขวก็เอายำยำแล้วก็อุดแขวได้นะคะ ขับเสมหะนะคะ สรรพคุณทางยา ทั้งต้นใบและรากของชะพลูมีฤทธิ์ขับเสมหะ เสมหะแก้ไอและลดอาการคัดจมูกนะคะ ช่วยย่อยอาหาร กระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร ทำให้รู้สึกสบายท้อง และลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ บำรุงธาตุช่วยปรับสมดุล ธาตุในร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ บำรุงกระดูกและฟัน ใบชะพลูมีแคลเซียมสูง ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน บำรุงสายตา ใบชะพลูมีเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตานะคะ ด้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกาย จากการเสียหายจากอนุมูลอิสระนะคะ แก้บิดส่วนรากนะคะ และก็ผลของชะพลูมีฤทธิ์ ช่วยแก้บิดด้วยนะคะเพื่อนๆ เขามี มีดอกแล้วก็มีผลนะคะ แล้วก็ส่วนลำต้นของเขาก็ทานได้นะคะ กินได้ ส่วนรากก็มีประโยชน์นะคะ รักษาเบาหวานนะคะ การรับประทานอาหารใบชะพลูอาจช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ เพื่อนๆลดน้ำตาลนะคะ มีข้อควรระวังด้วยนะคะ ไม่ควรรับประทานใบชะพลูมากเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะและอาจสะสมสารออกซาเลตในร่างกายจนเป็นนิ่วในไตได้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ลดเบาหวานความดัน นะคะ บำรุงเลือดบำรุงธาตุนะคะ สรรพคุณดีมากๆนะคะเพื่อนๆ ใบผักอีเลิศบ้านเฮานะคะ ระบบย่อยอาหารก็ดีด้วยนะคะ ใบของเขานะคะ อ่า ขยายพันธุ์นะคะ ไปง่ายนะคะ เป็นเครือเป็นเถาไปนะคะ ขยายพันธุ์ดึงเอาต้นลำต้นไปปลูกได้เลยนะคะ มีเมล็ดด้วยนะคะเพื่อน เราก็จะเก็บไปกินกับเมี่ยงนะคะ กับ อ่า แหนมเนืองนะคะเพื่อนๆ ชะพลู ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณรวมๆกันแล้วนะคะ ดีต่อระบบย่อยอาหาร มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ กระตุ้นการขับถ่าย บำรุงกระดูกและฟัน ธาตุเหล็กสูง บำรุงเลือดนะคะเพื่อนๆ นอกจากจะกินสดได้นะคะเพื่อนใบชะพลูนะคะ ก็ยังนำมาต้มทำเป็นต้มดื่มได้ด้วยนะคะ ดื่มน้ำต้มใบชะพลู ช่วยให้ ดีต่อระบบย่อยอาหารนะคะเพื่อนๆ ทานง่ายนะคะ บำรุงธาตุแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ นำสาระดีๆเกี่ยวกับใบชะพลูมาฝากนะคะ ใบชะพลูบำรุงสายตาด้วยนะคะเพื่อนช่วยป้องกันประสาทตาเสื่อมนะคะ ช่วยป้องกันโรคตาบอดกลางคืนนะคะ มีฤทธิ์ร้อนนะคะของใบชะพลู ช่วยปรับสมดุลภายในร่างกายนะคะ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมนะคะ ทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณดีๆของใบชะพลูนำมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ